อ่ะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานส่วนตัวของชาวธาตุดินก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงปลายปีเนาะ Ten of Pentacles นะคะ Eight of Cups เนาะ Eight of Wands นะคะ โอเค สิบเหรียญมาเลยอันดับแรกนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มอะเป็นคนที่ full อะ complete ตัวคุณเองนะ อืม รู้สึกว่าคุณไม่ได้ขาดอะไรนะทั้งความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเอยหรือตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ขาดในเรื่องของความรักคุณรักตัวเองเป็นแล้วนะคะ เหมือนมองเห็นการเดินทางของใครสักคนหนึ่งหรือคุณเองกำลังจะเดินทางออกไปจากความสัมพันธ์เอยกำลังจะ move on นะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้ move on จากใครความสัมพันธ์ดีอยู่ ก็อาจจะหมายถึงการเดินทางไกลก็ได้นะคะ แล้วก็ Eight of Wands นะ Eight of Wands เนี่ยมันเลขไพ่เลขแปดคือไพ่ของ Infinity นั่นหมายถึงว่ามันจะไปเรื่อยๆนะคะ การติดต่อสื่อสารความสัมพันธ์นี้ยังคุยต่อนะคือพลังงานของคุณมันเป็นสิบเหรียญนั่นมันหมายความว่ามันดีมากๆแล้วนะคะ พอมันดีมากๆเนี่ยมันทำให้ต่อให้ตัวไกลนะ บางคู่อาจจะอยู่ไกลกัน แต่การติดต่อสื่อสารยังคงไปเรื่อยๆ ยังคงพัฒนานะคะ ทีนี้ในฝั่งของคู่ของคุณนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ The Star นะคะเขาก็ enjoy นะ เขาดูมีความสุขดีกับการรดน้ำพรวนดินนะคะ Wheel of Fortune นะ Death อืมเขาเป็นคนที่มีความหวังนะคะและสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยเอ่อด้วยความที่มันเป็นไพ่ The Star นะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ของคนที่เปิดเผยจริงใจนะคะ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองนะคะ Wheel of Fortune เขากำลังเปลี่ยนแปลง หรือในอีกมุมนึงนั่นหมายความว่าเขากำลังเอ่อให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเขาเองและกับคุณนะคะเพื่อที่จะปรับจูนให้เข้ากันและได้มองเห็นว่าเขากำลังเปลี่ยนไปสู่จุดของความเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าถ้าก่อนหน้านี้นะเขาเอ่อเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทีเนี้ยเรื่องเรื่องเหล่านั้นน่ะนิสัยเหล่านั้นมันจะเปลี่ยนไปให้เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่มันดีขึ้น คือมันมันเชื่อมโยงมาระหว่างดึงดูดนิสัยของคุณกับนิสัยของเขามาแบบมาปนกันน่ะให้มันแบบเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะโอเค ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไง อืม Nine of Pentacles นะคะเก้าเหรียญเนาะ เอาหยิบออกมาได้สองใบอะแม่ เอ่อ Strength แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ โอเค เอ่อ มันเป็น energy ของความเป็นโสดซะมากกว่า คือมันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของความแตกต่างในในคู่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูสวีทเท่าไหร่ในช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขานะ เพราะว่าความแตกต่างมันมีแกปนะ แต่ว่าคือด้วยความที่ต่างคนต่างก็มีอีโก้ก็ว่าได้ ฉันก็ดี เออ เขาก็ดี เขาก็ว่าเขาดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มันก็เลยแบบเป็นการบ่มเพาะเหมือนแบบว่าเราฝากเงินทุกวันทุกวันแล้วรอให้มันผลิดอกออกผล เหมือนกับที่เขากำลังจะเปลี่ยนกำลังจะปรับตัว ไปสู่จุดที่แบบว่าเขาไม่เคยเป็น เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันมันยังคงแบบต้องให้เวลาเพราะว่ามันเป็นห้าเหรียญนะคะ อะไรที่คุณพูดกรอกหูเขาทุกวันทุกวันมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รับไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่รับฟังเขารับฟัง แต่เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยในขณะนั้นนะด้วยด้วยความที่มันเป็นไพ่อย่างเงี้ยไพ่ strength อ่ะมันไพ่ของคนที่แตกต่างกันมาก คุยกันคนละภาษาคนละวัฒนธรรมมาจากครอบครัวถิ่นฐานกำเนิดที่ที่ไม่เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยต่างคนต่างก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> เป็นคนที่แบบว่าฉันก็แบบโอเคแล้วอะฉันไม่ใช่คนที่ไม่ดี ฉันก็คิดว่าฉันดีในระดับหนึ่งในสายตาคือเห็นคุณค่าของตัวเองคือมันเป็นพลังงานที่ดีนะของแต่ละคนน่ะมันมันก็เลยทำให้สองคนเนี่ยพอมามาเจอกันเนี่ยมันก็ต้องมีแบบ balance อะ balance ระหว่างเออไอ้ข้อดีของเขาข้อดีของเรานะคะเหมือนลดอีโก้อะนะโอเค ทีนี้แล้วยังไงต่อในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้แบบแฟนคุณนะคะเออแบบเป็นยังไงก็พูดนะ <laughs> พูดออกไปเลยนะคะเขาอาจจะไม่ได้เอ่อเปลี่ยนแปลงให้คุณเห็นได้ในทันทีนะคะ แต่ว่ามันจะฝังอยู่ในจิตใจของเขาลึกๆนะ <laughs> โอเค ก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะคะเอ่อสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก Four of Pentacles แล้วก็ราชาถือดาบ อัศวินถือดาบขึ้นมานะคะมีเรื่องความหึงหวงเกิดขึ้น มีเรื่องเอ่อความแบบใจร้อน แบบทำไมไม่ตอบแชทสักทีแบบคุยกับใครอยู่หรออะไรเงี้ย เออหวงแบบว่าเออแฟนเราสวยแฟนเราหล่ออะไรอย่างเงี้ย อืม เกิดเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเสี่ยงต่อการตอบแชทช้าก็ควรที่จะแจ้งว่าเออทำนู่นนี่นั่นอยู่เพื่อแบบความสบายใจนะคะ โอเค ทีนี้มาขอคำแนะนำนะคะ ที่ไพ่จะแนะนำว่ายังไงเอ่ยโอ้ Eight of Pentacles นะคะ อืมไพ่โชค ว้าว The Empress นะคะ อีก อุ้ย อีกใบหนึ่งโอเค Two of Wands นะคะ อืม อันนี้คือไพ่ของการการแนะนำนะ โอเค เอ่อได้ที่รู้สึกว่า คุณถ้าคุณไม่ไม่ถูกหวยนะคุณก็มีโอกาสดีๆที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับแฟนหรือว่าคุณกำลังจะได้รับของขวัญบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันฉันมีคุณค่ามากๆนะคะเอ่ออาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ส่งมาทางออนไลน์หรือว่าเอ่อเขาอาจจะไม่ได้มาให้คุณด้วยตัวเองอ่ะอืมแต่แบบฝากคนอื่นมาหรือเป็นเอ่อข้อความหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นออนไลน์เป็นของขวัญนะ ของขวัญในที่นี้อาจจะจับต้องไม่ได้อาจจะเป็นคำพูดหรืออะไรสักอย่างที่มันมัน มันทำขึ้นให้เพื่อให้คุณมีความสุขอ่ะเอออันนี้เดดี้เห็นแบบนี้นะอ่ะ อันนี้คำแนะนำเหมือนไพ่อยากจะบอกนะคะอ่ะ เดี๋ยวเขาเปิดไพ่ความรักให้อีกสามใบนะ ไม่ได้มานานๆทีก็ขอให้แบบ <laughs> จุกๆไปเลยเอ๊ะคุณจะได้ของขวัญจริงๆเห็นไหมคะจะมีคนให้ของขวัญ คุณจะได้รับของขวัญจริงๆนะนะคะ อือฮึ โอเค หรือบางท่านมีบุตรนะคะจะได้แบบ ได้ลูกมาเป็นของขวัญนะคะปีใหม่อ่ะอีกใบหนึ่งจ้ะเอาใบไหนดีอ่ะ ใบนี้แล้วกันตัดสินใจโอเค party ค่ะเอ่อ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะในในช่วงปลายปีนี้นะคะของขวัญอะไรไม่รู้นะคะหรือว่าบางคนก็จะมีบุตรนะคะแล้วก็บางคนอาจจะโสดอยู่ก็จะได้ไปเฮฮาปาร์ตี้ไปสังสรรค์หรือได้ไปเจอ เพื่อนใหม่หรืออาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจผ่านเพื่อนก็ได้โอเค ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคแหละชอบนะคะพลังงานไพ่นี้นะคะกดรับคำทำนายคอมเมนต์ให้ดัดดี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย มาดูพลังงานชาวธาตุน้ำก่อนนะคะอันดับแรกนะว่าชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ Three of Cups นะคะสามถ้วยเนาะ กำลัง enjoy นะคะกับเพื่อนๆเนาะ Two of Swords นะหรือว่าเพื่อนเนี่ยนะเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจนะคะ คือชาวธาตุน้ำเนี่ยจะเด่นในเรื่องของคนที่เป็นคนโสดหรือแบบว่า ยังไม่ได้แบบ มีแฟนนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่สามถ้วยขึ้นมานี่หมายถึงว่า คุณน่ะ enjoy อยู่กับตัวเอง enjoy อยู่กับเพื่อนและทุกๆการตัดสินใจจะมีเพื่อนเข้ามาเกี่ยว คือเวลาคุณจะคบกับใครจะมีใครมาจีบหรืออะไรก็ตาม คุณจะถามเพื่อนอะไรประมาณนั้นซึ่งอ่ะจริงๆดดี้รู้สึกว่า มันก็ดีนะในมุมที่แบบว่าเออเรามีที่ปรึกษาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันมันต้องอยู่ที่ใจเราอะค่ะเอามาประกอบว่าเออมาตรฐานที่ดีมันควรเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเรื่องของความรักมันก็ต้องใช้ความรู้สึกและใช้ตัวเราเองเป็นหลักเนาะอ่ะโอเค ทีนี้ มาดูพลังงานนะคะในฝั่งของคู่ของคุณหรือคนที่คุณคิดถึงอยู่ดิวอยู่นะคะ <clears throat> Two of Cups Two of Cups นะ เออ ถ้าเกิดว่าพวกคุณคุยคุยกันอยู่นี่ก็บอกเลยว่าเขาชอบคุณนะคะ Queen of Pentacles นะ เขาเองก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้ดูขาขาดแคลนอะไรนะ จริงจังนะ เอ่อ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คนคนนี้เนี่ย เอ่อ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง จริงจัง เอาจริง ไม่ได้เล่นๆ แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้เจอคนที่ใช่แล้วนะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาในฝั่งของเขาเนี่ย เขารู้สึก ถ้าคนคนนั้นเป็นคุณ เขารู้สึกว่า เอ้ย คุยถูกคอจังเลยอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ จริงจังอ่ะ มีความจริงจังอ่ะนะคะ โอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ <coughs> โอ้ Eight Wands นะคะ การเริ่มต้น การเริ่มต้นที่มันเป็นความหวัง เป็นความชัดเจนเห็น ไอ้แสงเทียนเนี่ยมันหมายถึงความชัดเจน ความสว่าง ความแบบกระจ่าง การติดต่อสื่อสาร ข้อความที่ดี การเริ่มต้นไอเดียนะคะ เออ ไพ่ใบนี้มาก็ สบายใจได้นะคะ ค่อยสบายใจหน่อยนะ อ่า Wheel of Fortune นะคะ คุณกำลังจะได้รับ คำตอบ หรือ เป็น ไอเดียสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้เพื่อหมุนนะ หมุนเพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์น่ะ จากที่เป็นอยู่เดิมอ่ะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อยๆพัฒนานะคะ เออ อ้าว หยิบได้สองใบอ่ะ Six Six of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นะ โอเค เอ่อ ด้วยความที่มันเป็นหกดาบเนี่ย มันคือการก้าวไปข้างหน้า แต่ในที่นี้เนี่ย มันก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะ บางคนเห็นหกเป็นเก้า บางคนเห็นเก้าเป็นหก มุมมองที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะโพสต์หรือเขาโพสต์อะไรในโซเชียลเนี่ย มันมองกันคนละมุม บาง บางทีมันอาจจะมีมุมที่เข้าใจกันผิดได้ เพราะฉะนั้น การเดินหน้าความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าคุณรู้สึกไม่เข้าใจอะไรในสิ่งที่เขาทำนะ คุณต้องถามว่า โอเค เธอโพสต์อย่างเงี้ย เธอหมายถึงอะไร เข้าใจ เอ่อ เราอะเข้าใจถูกไหม นะ ควรจะเป็นแบบนั้นนะ โอเค ทีนี้มาขอคำแนะนำนะคะ พี่ไพ่จะบอกว่ายังไงบ้าง โอ้ Seven of Wands โหวต no หรอ ทำไมโหวต no คะ อือฮึ King of Wands Four of Swords นะคะ จะมีคนไม่เห็นด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ด้วยแหละนะคะ คนที่เขาอยู่ในชีวิตคุณแล้วอะ อ้า เดี๋ยวดีคิดว่า เอ่อ คนที่เขาไปกับคุณไม่ได้ เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น part คืออดีตในชีวิตคุณ เอ่อ ต่อให้คุณจะอยู่ในสถานะแฟนเก่า เพื่อน คนคุยหรืออะไรก็ตามที่เป็นอดีต อดีตในที่นี้อาจจะเป็นอดีตของคุณหรืออดีตของเขาก็ได้ จะเป็นตัวล้าง จะเป็นตัวที่แบบว่า อืม ดีหรอ อะไรเงี้ย ใช่หรอ ฉันว่าไม่นะ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ดดี้ถึงบอกว่าคุณเองก็มีความตัดสินใจไม่ได้อยู่แล้วส่วนหนึ่ง เพราะว่าโอเค ฉันก็ถามเพื่อน ทีเนี้ยพอมีใครสักคนหนึ่งที่คุณให้เขาเป็น part ที่สำคัญที่ยังคงตัดกันไม่ขาดอะ มาช่วยตัดสินใจ มันจะทำให้มันไม่ไปไหน นึกออกไหมคะ แทนที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใคร คนใหม่ได้แล้วอะมันกลับกลายเป็นว่า มีคนโหวตโนขึ้นมาทีเนี้ย คุณก็จะ รั้งตัวเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราเป็นคนเลือกเอง ใจ ใจเรา รักแบบไหนชอบแบบไหน ถ้ามันดีจริงอดีตถ้ามันดีจริงมันจะไม่เป็นอดีต นึกออกไหม <laughs> นะโอเคนะชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะถ้าชอบก็ พิมพ์นะคะรับคำทำนายไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อ่ามาถึงคิวชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะอันดับแรกดูพลังงานนะคะชาวธาตุลมก่อนเนาะว่าช่วงนี้นะคะคุณเป็นยังไงบ้างนะคะว้าว Three of Wands นะ เอ่อ ไปเที่ยวหรือเปล่านะเที่ยวทะเลไหมคะ Seven of Wands นะคะ The Chariot โอเค um The Vacation หรือเปล่าคะคืองี้นะ ได้ที่มารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเจอคุณเป็นอยู่ช่วงนี้ก็คือการ มองเห็นการคิดถึงการจินตนาการใดๆถึงอนาคตที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้ทำไมถึงบอกว่าแบบนั้นคือตอนนี้คุณมีความสุขกับ กับการพูดคุยกับการติดต่อสื่อสารกับการมีความสัมพันธ์แต่ว่า มันมีไพ่โหวตโนขึ้นมาค่ะ เอ่อเหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่า มันอาจจะไม่ไปไม่ได้สวยเนอะคงจะใช้คำนี้เอ่อเพราะว่าอะไร ไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนเอ่อ The Chariot เนี่ยนะถ้าด้วยเป็นไพ่สำหรับอื่นมันหมายถึงการเดินหน้าก็จริงแหละแต่ว่ามันเป็นการเดินหน้าแบบสองสามคน นะคะอันนี้กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองถ้าด้วยไพ่ใบนี้ มันเป็นการแบบต่อ ไม่ได้ไม่ได้แบบ ขึ้นรถยนต์แล้วทีเดียวจบถึงที่หมายนึกออกไหม <laughs> มันจะต้องมีการต่อรถนะคะเพราะฉะนั้นได้ที่มีรู้สึกว่าชาวธาตุลมนะในตอนนี้สิ่งที่คุณเจออยู่ก็คือว่าคุณ enjoy กับการคุย แล้วก็คุณคิดถึงว่าอนาคตมันก็คงจะดีแหละแต่ทั้งๆที่ก็รู้ว่า จะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงวะ <laughs> นึกออกไหมเออตอนนี้มันดีอะแล้วแล้วเราอยากไปถึงเป้าหมายกับคนคนนี้แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าจะไปยังไง ฉันจะไปทางไหนดีมันจะไปถึงไหมอ่ะคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะในฝั่งของคู่ของคุณที่คุณดิวอยู่นะมาดูกัน โอ้ The Devil ใช่ค่ะเขามีอะไรพัวพันอยู่เยอะมากๆนะคะ The Devil ใบนี้มันหมายถึงรักซ้อนก็ได้เอ่อพันธะผูกพันเอ่อการมีรักครั้งเก่าการมีอะไรเก่าๆหรือ พันธะที่มันยังไม่ได้เคลียร์เขาเป็นแบบนั้นนะคะ อืม King of Wands คือก็คิดอยู่นะ เขากำลังหาทางออกที่ดีที่สุด ทั้งให้ตัวเอง คือคนคนนี้ เวลาที่เขาคิดอะไรอ่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่คิดเห็นแก่ตัว ได้มีความรู้สึกว่าไพ่ King ไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่คิดอย่างชาญฉลาด เพราะฉะนั้น เขากำลังหาทางออกที่ดีที่สุด อ่า เอาอย่างนี้แล้วกัน อือฮึ The Star นะคะนั่นหมายถึงว่า อย่างมีความหวัง กำลังคิดหาทางออก เคลียร์ตัวเอง อย่างมีความหวังว่ามันจะจบสวย เพราะคนคนนี้ไม่ได้อยากทำร้ายใคร เดดี้มีความรู้สึกว่าแบบนั้นนะคะ อ่าแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ เป็นยังไงเอ่ย โอ้ Seven of Swords นะคะ ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ Seven of Pentacles นะคะไพ่เลขเจ็ดขึ้นมาถึงสองใบ แล้วก็ Page of Swords นะคะ อ่า ด้วยความที่เป็นไพ่เลขเจ็ดเนี่ยนะ ไพ่เลขเจ็ด ใน ลักษณะนี้เนี่ยมันหมายถึงแน่นอนละความสัมพันธ์นี้ยังไว้ใจไม่ได้ เอ่อ ยังคงมีเรื่องที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ทั้งหมด มันทำได้แค่การ เอ่อ หยอดกระปุกหัวใจไปเรื่อยๆทุกๆวัน แล้วก็สิ่งที่ต้องทำในความสัมพันธ์นี้ก็คือ พยายามอย่าไปสืบ อย่าไปส่อง อย่าไปโซเชียลเยอะนะคะ มันจะคนที่ อืม ได้รับผลกระทบอะคือตัวเราเอง ถ้าถ้ายิ่งเราไปดูมากๆ มันก็จะแบบ เหมือนเรารับมา อันนี้ก็หมายถึงเราแน่เลย อันนี้เขาก็ต้องโพสต์ถึงเราแน่ๆเลย แล้วมันเป็นเชิงที่ไม่ค่อย คือเขาอาจจะไม่ได้โพสต์ถึงเราเลยก็ได้ นึกออกไหม แต่ด้วยความที่มันเป็น Page of Swords ที่ มันเหมือนคุณน่ะมี เอ่อ ความคิดในเชิง ลบอยู่แล้วอะไรเงี้ย มัน มันเหมือนลบไปเรื่อยๆ ด้วยตัวเราเอง เวลาเราไปรับสารเหล่านั้นมาทั้งๆที่ความจริงอาจจะไม่ใช่ เออ ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันทำให้ส่วนที่ถูกปิดเอาไว้อะ เราเอามาคิดต่อเอง แล้วมันทำร้ายตัวเราเอง นึกออกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็พยายาม เอิ่ม หยอดสิ่งดีๆให้กันและกัน วันละนิดวันละหน่อยแค่นั้นก็พอนะ ไม่ต้องไปรับอะไรมาเยอะนะ อ่ะ ขอคำแนะนำนะคะ อืม Nine of Pentacles ไพ่ Nine of Pentacles นี่นะ มันคือการ enjoy กับตัวเอง วันนี้นะ ทั้งสามธาตุเลย ไพ่ใบนี้ขึ้นหมดนะคะ ก็คงจะเป็น ข้อความสำคัญที่อยากจะบอกในวันนี้คือว่าสุดท้ายแล้วเรามีความสุขกับตัวเองกับสิ่งที่เรามี ให้ได้ก่อน ถ้าเราเห็นแล้วว่าอุ้ยเราแบบจอยกับมันได้เว้ย เนี่ยแหละนะคะความสุขมันอยู่ตรงนี้ เมื่อเรามีความสุขแล้วนี่เห็นไหม Three of Cups นะคะ Three of Cups เนี่ยมันหมายถึงโซเชียลแบบเพื่อนแบบคุยในลักษณะที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ คุยกับแฟนอย่างเดียว แต่มันหมายถึงการไปจอยไปคาเฟ่กับเพื่อนบ้างกับ เอ่อที่ทำงานที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือ เราจะปฏิบัติ ต่อคนคนเนี้ย คนที่เราดีลอยู่เนี่ยแบบเพื่อน เออ แชร์สิ่งดีๆให้กัน ไม่ต้องเอาปัญหาไปคุยกันหรอก เอาแบบ เออ อาจจะแบบพูดบ้าง แต่ก็ไม่ต้องไปลงรายละเอียดลึกแล้วมันจะ toxic นะคะ เออ คุยให้ตรงเป้าตรงจุด ระหว่างคุณกับเขาต้องการอะไร ถ้าเกิดว่ามันยัง โอเค เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนตรงกัน แต่ว่าเราอาจจะยังไปถึงจุดนั้นไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เราชิลๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีความสุขร่วมกันนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบเอ้ย เห็นไหม Ace of Cups นะคะ The World นะ Ace of Cups เนี่ยมันหมายถึง คุณจะได้รับความสุข นะคะ ความสุขที่มีคนเติมเต็มมาให้ หรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ผู้คนใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตนะคะ The World ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆ หรือจากโลกใบนี้จะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณ เพราะฉะนั้นชาวธาตุลมถ้าคุณยังเอ่อรู้สึกว่า อืม ฉันจะไปต่อยังไงดีก็แค่จอยกับตัวเอง จอยกับสังคมโลกใบนี้ แล้วก็ โอเค ไม่รีบนะคะ อ่ะ มาดูไพ่ความรักก่อนนะ แต่น่าจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะ ไพ่ตบท้ายมาในลักษณะนี้นะคะ โอเค อืม ถ้าสำหรับคู่รักนะคะ ที่แบบว่า เป็นแฟนกันแล้ว เป็นสามีภรรยากันแล้ว ก็กลับไปกินข้าวที่บ้านบ้างนะคะ <laughs> เออ เออ ชื่นชมบ้าง เออ ภรรยาทำกับข้าวอร่อยดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อือหือ แล้วก็ เอ่อ ด้วยความที่มันเป็นไพ่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวนะแม่หมอทำความเข้าใจนิดนึง <laughs> อ่ะ โอเค อ่า มีความสุขกับน้องหมาน้องแมวนะคะ เออ กับสิ่งที่เรามีเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ย เขาเป็นรักที่บริสุทธิ์ ส่วน บางคนอาจจะเจอในลักษณะที่แบบว่าคน เฮ้ย เห็นคนอื่นเขาแฮปปี้มีความสุขดี แต่ทำไมเราถึงเศร้า แล้วดีจะขออธิบายไพ่ใบนี้นิดนึงนะ เห็นไหม คู่ หนุ่มสาวเดินไปด้วยกันแล้วอีกคนร้องไห้ คือมีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะ คนที่เขาไปด้วยกัน เราอาจจะถูกทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วเขาที่ทิ้ง คนที่ทิ้งเราไปมีความสุข แล้วเรามานั่งแบบเศร้าโศกเสียใจทั้งๆที่เขาแฮปปี้มากอ่ะ มันดูไม่ยุติธรรม มันไม่แฟร์กับเราเลย แต่มันไม่ใช่เขานะเว้ยที่มันไม่แฟร์ เขาแค่ไม่รักเราค่ะ แต่การที่เราแบบมาร้องไห้ฟูมฟายเนี่ย หมายถึงเราไม่รักตัวเองแล้วนะ คนที่ทำให้มันไม่แฟร์คือตัวเราเอง ทำไมเราจะต้องไปทุกข์ใจกับการที่เขามีความสุขวะ นึกออกไหม ทำไมเราไม่มีความสุขล่ะ เออ เรามีความสุขได้ในขณะที่คนนึงเขาเลือกที่จะปล่อยมือเรา เพราะเขาไม่รักเรานั่นคือถูกแล้วอะ เขาอยู่ ทั้งๆโดยที่เขาไม่รักเรานั่นหมายถึงว่าเขาก็ทุกข์เราเองก็ไม่ได้มีความสุขหรอกถ้าคนมันไม่รักกันเพราะฉะนั้น เออโอเคไปเลยถ้าเธอ ไม่รักเราแล้วถามว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยมันไม่ง่ายมันยากอยู่แล้วแต่ว่า ค่อยๆนะค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วก็ ปัดแก้มมัสคาร่าเขียนคิ้วอะไรต่างๆแล้วก็ไปมีความสุขกับเอ่อชาไข่มุกสักแก้วหนึ่งหมูกระทะเอย แซลมอนอะไรก็ได้ให้คุณแบบว่า ไม่ไม่ใช่ว่าพลังงานมันแบบแตกต่างกันขนาดนี้ในขณะที่เขาไปแล้วมีความสุขแล้วคุณก็ยังแบบฟูมฟายอยู่รู้สึกว่ามัน มัน energy ไม่แฟร์นะคะโอเคอันนี้สำหรับชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมดวงความรักประมาณนี้นะคะถ้าถ้ารู้สึกว่าโอเคคุณอยากได้อยากรับพลังงานนี้ไว้นะคะก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้ได้เลยนะคะ มาธาตุสุดท้ายชาวธาตุไฟนะคะเออดูพลังงานก่อนนะดูตัวตนของคุณก่อนตอนนี้เป็นยังไงนะคะใบแรกได้ Two of Swords ลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจบดีไหมนะ ฉันจะเลิกคิดถึงเขาดีไหม แต่หนักใจเหลือเกินอะไรที่เขาทำให้มันก็แบบเยอะอะคือแบบสิ่งที่คุณเป็นนะอยากตัดใจไม่เอาแล้วคือคุณน่ะ เหมือนจะถึงเส้นชัยแล้ว ว่าอีกสิบเก้าเนี่ย วิ่งประมาณสิบเก้าเนี่ย จบบริบูรณ์ แต่สิ่งที่มันอยู่ในใจตอนนี้คือแบบมันเยอะอะไม่รู้ว่าคุณคิดถึงอะไรนะด้วยความที่มันเป็น กล่องความทรงจำกล่องความรู้สึก อ่าเห็นไหมแม่ลืมเลย <laughs> นะคะ เออ แบกไว้เยอะแยะมากมายทั้งๆที่ใจตอนนี้เนี่ยนะเด็ดขาดมากนะเอาดีๆคือ King of Swords นี่มันเป็นความรู้สึกเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าเอาวะ ฉันจะต้อง รีเซ็ตฉันต้องเคลียร์เธอให้ได้ แต่ความทรงจำอ่ะ มันไม่ใช่ว่า ความรู้สึกนะมันเป็นความทรงจำเว้ยที่ยังอยู่มันเป็นภาพอดีตมันเป็นภาพนู่นนี่นั่นที่เขาแบบเคยทำให้หรือคุณเขาทำร่วมกันอ่ะมันเยอะเออมันก็เลยแบบโอ๊ย ไหวไหมก่อน <laughs> นะคะเออเหมือน memory อะนะที่แบบว่าอะไรที่สร้างด้วยกันอ่ะมันมีเยอะนะก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้เนอะอ่ะในฝั่งของเขานะคะคู่ของคุณนะชาวธาตุไฟนะ เป็นยังไง The Hierophant นะคะไพ่พระนะ เขาก็มีการไปขอคำเอ้ยเขาก็คิดอยู่เหมือนกันนะเขาไม่ได้แบบว่าเออ ไม่คิดเลยไม่ใช่นะ เขาก็คิดถึงคิดหนักนะคะ move on ไม่ได้เหมือนกันนะคะเอ้ดูดิ High Priestess นะคะ เป็นไพ่ที่แบบว่าเหมือนกันเลย ไพ่พระกับไพ่ราชินีพระจันทร์หรือว่านักบวชหญิงเนี่ยนะ มันเป็นไพ่ของคนที่ใช้ความเงียบ อยู่กับตัวเอง ข่มใจ ข่มอารมณ์ อะไรอย่างเงี้ย แบบลองอยู่กับตัวเองดูซิ ลองไม่คุยดูซิ ฉันจะเป็นยังไง แต่คิดอะเพราะว่ามันเป็นไพ่เอ่ออันนี้ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ The Hangman ขึ้นมานะหมายความว่า ภายใต้ความเงียบนั้นน่ะนะคะ เขาไม่ใช่ไม่คิด เขาก็คิดเยอะอยู่เหมือนกัน แต่เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะแบบทบทวนภายในตัวเอง แล้วก็เขาค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่า เขาจะมีคำตอบที่ดีให้ตัวเองได้นะคะอ่ะทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงต่อ ชาวธาตุไฟ ว้าว The Lover ขึ้นมานะคะ อุ๊ย ลูก หืม ไม่อยากจะ ไม่อยากจะ จริงๆเลย The Lover ขึ้นมา อ่ะ อีกใบจ้า Three of Cups นะคะ The Emperor โอเค The Lover เนี่ย เดี๋ยวขอขยาย The Lover นิดนึง อืม โอเค เอาเป็นว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะ มันเหมือนจะไม่ได้ตัดกันน่ะ ลูกออกก่อนนะคะ ก็คือเอางี้ละกัน ถึงคุณกับเขาจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ตามนะ ต่อให้คุณจะไปคุยกับคนอื่น แต่มันก็ยังแบบอารมณ์แบบว่า ยังมีเขาอยู่ในส่วนลึก คุยกับคนนี้แหละ ลูก <laughs> นะคะ ก็คือแบบว่าคุย คุยในแชทกับอีกคน แต่ตัวอยู่กับอีกคนน่ะ นึกออกไหม เออ อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็จอยๆ คือได้มารู้ว่าคุณจะมีคนที่มา support ความรู้สึก มาอยู่เคียงข้าง แต่ตัวกับใจมันอยู่กันคนละที่อ่ะ นึกออกไหมคะ ชาวธาตุไฟ อ่ะ เป็นอย่างนั้นไม่รู้ว่ามันจะกลับกันหรือเปล่านะ มันสลับกันได้นะคะ แต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะลักษณะนี้คือมันไม่ได้เหงาอะออกมาโชว์หน้าให้พี่เขาดูหน่อยซิว่าหนูวุ่นวายมามีขนาดไหน ให้ให้พี่เขาดูหน่อย ให้พี่เขาดูหน่อย นี่ตัวปวดนะคะ อ่ะ มาดูว่าไพ่จะแนะนำยังไงนะ คือไม่ได้เหงาหรอก มีคนอยู่ข้างกายแต่ใจอ่ะ เห็นไหมรอยแย่ แต่ใจอ่ะ มันคิดถึงอีกคน เออ รู้แหละว่าจะต้องจบเรื่องนี้ยังไงนะ เออ แต่ว่ายังไม่พร้อม แค่นั้นเอง โอเค เปิดไพ่หัวใจไพ่ความรักกันค่ะ คุณไม่ใช่คนที่แบบว่าขาดแคลนความรักนะ ไพ่ Nine of Cups ออกมาบอกว่า เป็นคนที่แบบมีผู้คนอยู่รายล้อม เป็นคนเสน่ห์แรง เป็นคนแบบ มีคนเข้าหาอยู่ตลอดนะคะ มาดูไพ่ความรักสามใบนะ สิ่งที่คุณจะเจอ ว้าว ไพ่การแต่งงาน อืม ไพ่ความคิดถึงอดีตนะคะ แล้วก็ การไปเที่ยวกันสองคนนะอ่ะด้วยความที่มันเป็นแรนดอมเนาะมันก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนในบางเหตุการณ์นะคะเอ่อบางท่านนะก็โชคดีหน่อยนะอืมได้แต่งงานได้ถูกขอแต่งงานหรือได้ไปพิธีมงคลสมรสนะเออบางคนนะก็โสดคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงคนที่เคยอยู่ด้วยคิดถึงอดีตที่แบบว่าเคยมีความสุขคนที่เขารักคุณเขาหายไปคุณจะอยู่กับความคิดถึงอะไรประมาณนี้เนาะบางคู่ที่แบบว่าเออมีแฟนหรือเพิ่งเดทเพิ่งนั่นก็ก็มีช่วงเวลาที่ดีนะคะเป็นไพ่ความรักเซตนี้ขึ้นมาเออเท่าที่ดูแล้วชาวธาตุไฟอ่ะดดี้มีความรู้สึกว่าคุณแค่กำลังจะถึงเส้นชัยแล้วแค่ยังตัดสินใจไม่ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคำหนึ่งที่คิดถึงก็คือ move on แบบไม่ move on ไม่มีอยู่จริงนะคำว่า move on ก็คือไปแล้วนะไปแล้วจริงๆเก็บเขาไว้ข้างหลังแต่สิ่งที่เห็นในวันนี้ชาวธาตุไฟคือเก็บเขาไว้ข้างหลังในใจ โดยที่ตัววันนี้ก็มีความสุขอยู่กับคนอื่นไปกับคนใหม่ๆไปแต่ว่าคนนี้ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไม่ใช่อะไรที่ผิดหรอกอืมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนใหม่ของคุณเขาชัดเจนกับคุณแล้วเนี่ยนะมันต้องตัดนะถึงวันนั้นจริงๆแล้วคุณก็ต้องไม่มีเขาอยู่ในใจแล้วนะคะให้แค่ความหวังดีทุกคนลืมใครไม่ได้หรอกนะคะทุกคนมันมันอยู่ในสมองอะมันอยู่ในอะไรที่แบบว่าผ่านไปแต่ว่าเราจะไม่รู้สึกหน่วงเหมือนตอนนี้แค่นั้นเองโอเคถ้าชอบพลังงานนี้นะคะพิมพ์รับคำทำนายไว้นะคะโอเคบ๊ายบาย